รู้โดยไม่มีผู้รู้คือมันรู้ขึ้นมาเนี่ยนะเราไม่ไปปรุงต่อนั่นแหละ ถ้าเราปรุงต่อนะเราก็จะกลายเป็นผู้รู้ จำไว้ ถ้ามันรู้อะไรขึ้นมาตัวสัญญารู้อะไรขึ้นมาเราไม่เข้าไปปรุงแสดงว่า ตัวผู้รู้ไม่เกิด นะ การปรุงนี่แหละคือการเกิด เพราะงั้นความรู้ตัวนี้ก็จะสักแต่ว่ารู้ นะ ถ้าไปคิดต่อเมื่อไหร่ก็ไม่จบแล้ว นะ จำไว้แต่เราไม่มีสติที่จะสกัดกั้นตัวนี้คือตัวเสือกเข้าไปปรุงเลย ตัวปรุงนี่แหละคืออุปาทาน จำไว้ เพราะว่าเกิดเวทนาเกิดตัณหา เกิด อุปาทานเกิดภพเกิดชาติชรามรณะเห็นไหมปฏิจจสมุปบาท